เอาละครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับช่วงรีวิวฮาร์ดแวร์นะครับ วันนี้ผมจะเอาสิ่งนี้มารีวิวให้ดู นั่นก็คือ ESPlay Micro V สอง นะครับ ตัวนี้นี่เป็นของที่ใช้ชิป อี เอส พี เนาะผม mod ไปนิดหน่อยแล้ว เพิ่มแบตเตอรี่แล้วก็เติมเติมเสียงเข้าไปเนาะเสียงนี้เติมเอง อ่ะ มาดูประสิทธิภาพกัน คือขนาดมันก็จะพอพอดีมือนิดนึง ข้อดีคือเปิดแล้วเล่นได้เลย ไม่ต้องรอบูตตัวนี้บูตเร็วมาก แต่ตัว emu ที่มีให้เนี่ยมี Nintendo Game Boy Game Boy Color Master System Game Gear แล้ว Color Vision นะครับ ที่เหลือก็เป็นฟังเพลง ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ อุ๊ย อ่า เอาผมข้ามหน้าเมนูไปเลยนี่หว่า คือถ้ากด B อ่ะมันจะวาร์ปไปเกมหลังสุดที่เล่นไง หน้าเมนูก็จะดูกล่องปองนิดนึงเนาะ แต่ถ้ากด B ปุ๊บ มันก็จะข้ามไปเป็น shortcut ของเกมล่าสุดที่เล่นตะกี้เล่นกัตสึฟูมาเดน หรือดาบสายลมฟุกุดะ นี่ พอใส่เสียงเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเสียง ข้อดีคือมันปรับเสียง ปรับ ปรับแสง ปรับทุกอย่างได้จากหน้าจอนี้เลย แต่เสียงมันขาดมิติมากๆเลย เสียงอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้สิ รู้สึกไม่ชอบเสียงมันยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วปุ่ม ปุ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ กดยากมากเลย ปุ่มมันหนัก ใช้คำนี้ หนักมาก ไม่ใช่หนักธรรมดา จริงๆ ก่อนหน้าที่จะเอาตัวนี้มาเนี่ย ผมเตรียมปริ้นตัวนี้มา ก็คือเป็นกล่องของมันนั่นแหละ ซึ่งอยู่ในโปรเจกต์ก่อนหน้า เนาะ แต่ก็เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนว่าจะทำยังไงกับมัน เปรียบเทียบกับตัวที่ใช้พายทำ ขนาดจะใกล้กับตัวเกมพายสองศูนย์ที่ผมเอามา mod เนาะ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ตัวเกมพายเนี่ยมันจะปุ่มผมปรับจนปุ่มมันดีแล้วไง แล้วมันอีมูได้เยอะกว่าเยอะมากๆเลย ซึ่งตัวตัว อี เอส พี ตัวเนี้ยมันอีมูได้นิดเดียวเองอะ่ะ มัน มันก็ต้องรอมันพัฒนาซอฟต์แวร์ต่อต่อจากนี้ไปอีกนิดนึงอ่ะ คือถ้าจะเอามาเล่นจริงๆเนี่ยแบบไม่กลัวพังไม่กลัวเสีย ตัวนี้ราคาถูกมากเนาะ แล้วเล่นไม่ต้อง shutdown คือปิดได้เลย ปุ้ง เนี่ย แต่ถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่รีวิวไปก่อนหน้าก็ตัวพายมันเสียเวลาบูตเนาะ แล้วเสียเวลา shutdown แต่ข้อดีคือพกง่ายจับถนัดมือ แล้วก็อีมูได้จนถึงเพลย์หนึ่ง ซึ่งมันดีกว่าเยอะมากๆอยู่ละ เนี่ย เล่นได้ถึง Play แล้วปุ่มมันได้ใช้หมดไง แถม ยู ไอ สวยกว่า สีแบบจอมันตัวนี้จอใหญ่กว่า แต่ว่าสีตัวนี้ดีกว่า อ่ะ แต่ข้อเสียคือตอนออกมันต้อง shutdown ไง shutdown รอให้ปิดสนิทก่อนแล้วค่อย turn off แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่ผมทำอ่ะ เอ่อ ตัวนี้ ความบางก็ตัวนี้จะบางกว่านิดนึง แต่ถ้าถามว่าจับถนัดมือนี่ตัวนี้ผมชอบมากกว่านะ พกง่ายกว่า กับเทียบกับตัวนี้ ซึ่งก็บาง บางใกล้กันเลย ถ้าถ้าวางอย่างเงี้ย ความสูงจะเท่ากันเลย พอนับปุ่มด้วย ตัวนี้ก็จะเล็กกว่ามากๆ เล็กกว่าในทุกมิติเลย จอก็ ดูจะโอเคกว่า ก็เปรียบเทียบให้ดูเนาะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องล่าสุดที่ผมมีอ่ะ คืออุ๊ย <laughs> ชน คือตัวนี้ TrimUI Model S ซึ่งเพิ่ง modify ไป อันนี้ก็เปิดแล้วใช้ได้เลย แล้วข้างใน โอ เอส เป็นตัว Android ซึ่งถ้าถามผมนะ ผมชอบตัวนี้มากกว่า TrimUI Model S ซึ่งตัวนี้ผม modify เสร็จแล้วเนาะ มันก็จะไม่เหมือนกับตัวหลักที่ใช้เลย Emu ข้างในก็ดีกว่าเยอะ เล่นได้กว้างกว่า แถมที่น่าประทับใจคือเล่นตัว Play หนึ่งเนี่ย PlayStation เนี่ย คือแบบ Emu ได้เร็วมากอะถ้าเทียบกับตัว Pi ตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใช้ Pi Zero ใช่ไหม อันนี้เป็นของ Android speed ดีกว่า เสียงแบบไม่กระตุกเลยอะ เนี่ยทำเรื่องเสียงได้ดีกว่า battery life ก็ใช้ได้ Performance นี่ถือว่าดีเลย แล้วมี Sleep Mode ด้วยนะตัวเนี้ย เนื่องจากคนทำมันดีไซน์ Sleep Mode มา กดนี้คือดับ ถ้าจะให้ตื่นก็ แอล อาร์ แล้วอันเดิมนี่คือตอนออกคือมันมันเป็นการปิด ปิด power off ไปเลย ซึ่งไม่ถูกต้องต้องทำ power off แบบนี้ จน power ดับ แล้วค่อยปิดไม่งั้นดิสจะเสีย ถ้าเทียบแบบ bare bone เนาะถ้าผมมีไอตัวคัตตัวเนี้ย แล้วมาใส่กับตัวเนี้ย เอาจริงๆคือพายอ่ะจะได้เปรียบกว่า เพราะพายมันจะบางกว่า เห็นไหมถ้าเทียบ bare bone นะ ตัวบอร์ดมันใกล้ๆกันเลย แต่ของของผมเป็น double layer เป็นสองชั้น แต่ว่าแก้ได้ด้วยการเอา ตัวนี้มาใส่ แล้วตัวนี้อีมูได้ไกลมาก ก็คือเหมือนกับตัวอื่นนั่นแหละ เพียงแต่ผมยังไม่ทำกล่องใส่กะจะทำ Game Boy Advance Mini เนาะแต่ยังยังขี้เกียจนั่งทำ ทรี ดี Print มันอะ มันต้องดีไซน์เยอะมากเลย <laughs> คือมันต้องดีไซน์แบบปุ่ม แอล อาร์ แล้วก็ทำที่ห้อยกุญแจติด แล้วอีหลังอีหยังก็บอกฮูอีลุงตุงนางไปหมดเนี่ย ก็เลยยังไม่ได้ทำถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังทิ้งไว้อย่างนี้อยู่ สรุปก็คือตัวนี้ ข้อดีมีข้อเดียวคือเปิดแล้วเล่นได้เลย บูตเร็วมาก เร็วเร็วนี่คือเร็วจริงๆเลยนะ แล้วปิดกลับไปที่เดิม แต่ข้อเสียคือสู้ตัวนี้ไม่ได้ความบาง ความเสถียรตัวนี้ดีกว่าเยอะ ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าตัวนี้ถ้าจะเอาเข้ามาใส่ใน library เครื่องเล่นเกม ก็อย่าเลย <laughs> แต่ที่ที่ผมเอามาเพราะว่ามันเป็น อี เอส พี สามสิบสอง ผมยังไม่เคยมี device อี เอส พี สามสิบสอง ไง อืม ก็เอามาลองดู แล้วเดี๋ยวคราวหน้าก็จะรอดูของตัวบอร์ดใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอนะ ก็คือ Pi Pico ยังไม่เจอคนทำดีๆออกมา ตัวนี้บางมาก แต่ก็เริ่มมีคน emu เอ็น ดี เอส มาแล้ว ถ้าถ้าได้ตัวนี้มาเนี่ย ผมเชื่อว่าผมน่าจะ ถ้ามีคนทำไอตัว Python เอามารันตัวนี้นะ เพราะตอนนี้มีคนทำ Game Boy กับ เอ็น ดี เอส แล้ว เออ ผมน่าจะทำความบางประมาณนี้ได้ เพราะบอร์ดชั้นเดียว อืม เนาะ บอร์ด บอร์ดมันทำ layer เดียวได้ไง เอา เอาตัวจอบางๆมาติดด้านหลังเงี้ย เราปุ่มติดลงไปในบอร์ดหมดเลยทุกปุ่มเงี้ย เออ เสร็จใส่ตัว distro ของตัวใส่ เอส ดี card เนี่ย สักตัวหนึ่ง เอาไว้อ่าน คิดว่าปีหน้านะ รอ รอคนทำดีกว่า เพราะขี้เกียจทำเองละเหนื่อย ตอนทำพายมันเหนื่อยมาก <laughs> เนาะ อันนี้เป็นงานอดิเรกก็ไม่ ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้ แต่เอาให้ดูเฉยๆว่า อ่ะ นี่คือ อี เอส พี อันนี้คือ Android และไอตัวพวกนี้ที่ผมทำทั้งหมดเป็นพาย เนาะ ก็รอ Pi Pico เนาะ ซึ่งตัวชิปจะเป็น อาร์ สองศูนย์สี่ศูนย์ เรามาลุ้นกันว่าจะมีคนทำไหม นี่ อาร์ สองศูนย์สี่ศูนย์ อาร์ สองศูนย์สี่ศูนย์ เป็น Pi Pico เห็นไหม อ่ะ ก็โชว์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในโอกาสหน้าถ้าชาติต้องการ <laughs> แล้วมีของเล่นที่แอบทำมันก่อน นี่ มันก็คือ เรื่องไงเดียก็ Arduboy ธรรมดานั่นแหละ แต่เดี๋ยวผมทำทำแยกอีกคลิปหนึ่งดีกว่า รอให้มันเสร็จก่อน <laughs> กะจะทำแบบเหมือนจอยของ พี เอส พี บางๆเงี้ย แล้วจับ จับเงี้ยเล่น <laughs> อันนี้ได้รับ inspiration มาจากตัวนี้เลยเนี่ย เป็นจอย จอยอะไรอะ จอยของ เอ่อ อะไร Xbox One <laughs> อ่ะ จบการรีวิวตัวเครื่องเกมแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีแต่ของ in product หมดเลย ยัง ยังไม่เสร็จเลย อ่ะ ก็คิดเห็นยังไง ชอบไงก็บอกผมกันละกันนะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันอีกที สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนกันละกัน สวัสดีครับ